รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ครี
มานี่เร็ว
ม เคกลับมาแล้วค่ะ งั้นเราไปดูคอนเสิร์ตพี่ปามี่กันเลยไหมคะ ไปเลยเร็ว
โอ้โห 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 นี่มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะ
เอ้า ก็ต้องตื่นเต้นสิคะ วันนี้พี่ปามี่อุตส่าห์มาเล่นคอนเสิร์ตที่มหาวิทยาลัยพี่ครีมอะ เค้กเนี่ยจะได้เจอพี่ปามี่ตัวเป็นๆแล้
โอ้โห
ว
ตื่นเต้นขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะไปคอนเสิร์ต ซ้อมร้องเพลงพี่มี่กันหน่อยดีไหม
ได้เลยค่ะ
ร้องได้หรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นอยากร้องดังๆ
อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครได้ยินว่าเธอรักฉัน
เก่งมาก
ต่อไป ก้า
หุยร้องยากกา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 
โอ๊ยจะไปไหนคะเนี่ย
เอาเป็นกาก็ต้องบินสิ แห่เราเล่นไป เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกัน
ค่ะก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 ะ
พี่ปามี่
อาอาอาโอ้โอ้โอ้จะไม่ได้จะไม่ได้จำเป็นไม่ทักจำเป็นไม่ทักอาอาอาโอ้โอ้โอ้ยอา
พี่มี่คะทำไมร้องอยู่ท่อนเดียวคะ
อาอา โอ้เออโอ้ย มีไม่ได้ร้องเพลง มีร้องไห้ ตะปูทิ่มตีนมี่
พี่มี่เป็นไรไหมคะเนี่ย
สมน้ำหน้า
ไปว่าเขาอย่างนั้นเนี่ย
โอ้
โอ้ยพี่วินหลอกเค้กทำไมคะเนี่ยเค้กก็นึกว่าเป็นพี่ปามี่จริงๆซะอีก
ก็พี่วินน่ะเห็นว่าน้องเค้กกับครีมอ่ะชอบปามี่มากๆนี่ก็เลยแต่งตัวมาเอาใจไงแล้วก็จะได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่ะเราไปกันเถอะพี่มีใกล้เล่นแล้ว
ไปไปไปโอ้ย เฮ้ย เห่าอะไรวะ กลางวันแสกๆมาเห่ามาหอนอะไรตรงนี้ไป
จะทำอะไร
โอ้โอ้โอ้ไหวไหมเราอะ
เวลามันหอมมันไม่เห็น
มา
ไกล
เห่าเหรอ เฮ้ย ยังไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหม เป็นไง สมหน้า
โอ้ยคนอะไรรังแกหมาด้วยไปดีกว่าเค้กตัวอย่างไม่ดี
เฮ้ย มีไปด้วยมีไปด้วยโอ้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย
พี่ปามี่ทำไมใจร้ายจังอ่ะ ดูดิรังแกหมาด้วย ต้องโพสต์คลิปลงเฟซบุ๊กซะแล้ว
ปามี่ปาหมา ชาวเน็ตไม่ถูกใจสิ่งนี้
โอ้โหนี่มีคนแชร์คลิปเนี้ยเป็นพันเลยนะคะเนี่ย
นั่นนะสิวินนะวินนี่พี่ปามี่เขาก็เลยถูกเข้าใจผิดไปด้วยเลยอะ
โอ้ยพี่วินยังมีอารมณ์จะร้องเพลงอยู่คะเนี่ย
พี่ไม่ได้ร้องเพลงพี่ร้องไห้ พี่โดนฟ้องข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ เขาบอกว่าไปแต่งตัวเลียนแบบพี่ปามี่ แล้วทำให้ชื่อเสียงเขาเสียหาย
โอ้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 ใจเย็นๆนะ วินที่หลังต้องอย่าไปทำแบบนี้อีกนะเพราะว่าถ้าเราไปเลียนแบบเขาหรือว่าไปก๊อปปี้เขาแล้วก็เอาไปลงทางสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube Facebook Dailymotion หรือว่าจะเป็นพวก Line TV อ่ะจนทำให้คนดูเข้าใจผิดแล้วเอาไปแชร์ต่อแบบเนี้ยเขาเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์มันผิดกฎหมายเพราะว่าพวกดนตรีศิลปะแล้วก็ภาพยนตร์เขามีลิขสิทธิ์ของเขาทั้งนั้น
เข้าใจแล้วครับ
กฎหมายลิขสิทธิ์ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวจะตายแค่นี้ก็ไม่รู้
แล้วหัวใจครีมล่ะมีลิขสิทธิ์ไหม ถ้ามีอ่ะ วินก็ขอละเมิดเข้าไปอยู่ในหัวใจครีมนะ
ตำรวจมาแล้วอ่ะตำรวจคะพี่วินอยู่นี่มาจับเลยค่ะตรงนี้ตำรวจ กว่าเขาจะคิดมามันยากนะคะ เพราะฉะนั้นจะเอาของเขามาไม่ได้ จำไว้นะคะ ละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมาย